ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 865 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในนามธรรมอันประกอบด้วยวิญญาณขันธ์หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจิต ซึ่งมีชื่อหลากหลายนะคะ เราก็ได้ศึกษามาจนถึงจิตที่เป็นไปในกามาวจรภูมิ นั้นก็คืออกุศลจิต12 และก็มหากุศลจิต8 เป็นต้นนะคะ ขณะนี้ศึกษามาจนถึงโลภะมูลจิต8 มาจนถึงเหตุให้เกิดโสมนัสในโลภะมูลจิต8 มีอยู่ 4 ประการ ข้อแรกมีปฏิสนธิจิตเป็นโสมนัส ข้อ 2 ไม่มีความสุขุมคัมภีรภาพ มีความคิดตื้นเป็นปกติ คือไม่มีความคิดนึกลึกซึ้ง ท่านเหล่านี้มองมุมใดมุมหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้ตนรู้สึกยินดีพอใจก็จะยินดีพอใจเลยนะคะ จะไม่มีคำว่าเอ๊ะ อย่างนั้นอย่างนี้คือพิจารณาใคร่ครวญอะไรมากจะไม่มีค่ะ จึงสามารถที่จะเป็นไปด้วยโสมนัสได้โดยง่าย 3. ได้ประสบกับอารมณ์ที่ดี 4. ผลจากความพินาศ 5 ประการ คือ ญาติพยสนะ ความพินาศแห่งญาติ 2. โภคาพยสนะ ความพินาศแห่งทรัพย์สมบัติ 3. โรคาพยสนะ ความพินาศเพราะโรคภัยเบียดเบียน ข้อ 4 ศีลพยสนะ ความพินาศด้วยประพฤติผิดศีลธรรม ข้อ 5 ทิฏฐิพยสนะ ความพินาศด้วยความเห็นผิดจากทำนองครองธรรม ในพยสนะ 5 อย่าง ในข้อ 288 มีกล่าวไว้ดังนี้ ความชิบหายแห่งญาติ ความชิบหายแห่งโภคะ ความชิบหายเพราะโรค ความชิบหายแห่งศีล ความชิบหายแห่งทิฏฐิ ดูกราผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ญาติชิบหายก็ดี เพราะเหตุที่โภคะชิบหายก็ดี เพราะเหตุที่ชิบหายเพราะโรคก็ดี สัตว์ทั้งหลายย่อมจะไม่ต้องเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ดูกระผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ศีลพินาศ หรือเพราะเหตุที่ทิฏฐิพินาศ สัตว์ทั้งหลายย่อมจะเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก มิจฉาทิฏฐินั้นมีความเลวร้ายขนาดไหน เราก็ได้ศึกษากันไประดับหนึ่งแล้วนะคะ ดังที่พระองค์ตรัสเอาไว้ว่า เราไม่เล็งเห็นธรรมะอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งจะมีโทษมาก เหมือนมิจฉาทิฏฐินี้เลย โทษทั้งหลายมีมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่ง เพราะอะไร เพราะว่าพระองค์ตรัสต่ออีกว่าเราไม่เล็งเห็นธรรมะอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เหมือนกับมิจฉาทิฏฐินี้เลย เมื่อบุคคลเป็นผู้มีความเห็นผิด อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง หรืออย่างในคาถาธรรมบทก็ทรงตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายผู้ถือมั่นมิจฉาทิฏฐิมีปกติรู้ในสิ่งที่ไม่มีโทษว่ามีโทษและมีปกติเห็นในสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษย่อมไปสู่ทุกขติ แล้วอย่างนั้นจะละมิจฉาทิฏฐิได้อย่างไรใช่ไหมคะพระองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้ในมิจฉาทิฏฐิสูตรก็คือการละมิจฉาทิฏฐิ บุคคลรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้บุคคลรู้เห็นจักษุแลโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นรูปโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นจักษุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นจักษุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้แม้ในทวารหูจมูกลิ้นกายและใจโดยรู้เห็นใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นธรรมารมณ์โดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้รู้เห็นแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงจึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จึงจะละมิจฉาทิฏฐิได้นั่นก็คือเจริญวิปัสสนาต้องรู้ชัดตามความเป็นจริงทั้งรูปธรรมและนามธรรมทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช่มาถึงรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงแต่ต้องรู้เห็นตามความเป็นจริงในธรรมะนั้นๆพร้อมเหตุปัจจัยแล้วจึงจะก้าวมาสู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจนเข้าถึงวิปัสสนาญาณในระดับต่างๆที่สุดก็เข้าถึงมรรคญาณผลญาณและปัจจเวกขณญาณค่ะ มิจฉาทิฏฐิในสมัยนั้นเป็นไฉน ทิฏฐิความเห็นไปข้างทิฏฐิ ป่าชัดคือทิฏฐิ กันดารคือทิฏฐิ ความเห็นเป็นข้าศึกต่อสัมมาทิฏฐิ ความผันแปรแห่งทิฏฐิ สังโยชน์คือทิฏฐิ ความยึดถือ ความยึดมั่น ความตั้งมั่น ความถือผิดทางชั่ว ทางผิด ภาวะที่ผิด ลัทธิ เป็นบ่อเกิดแห่งความพินาศ การถือโดยวิปลาสในสมัยนั้นอันใด ชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิมีในสมัยนั้น ก็เห็นชัดนะคะว่าเลวร้ายขนาดไหนนะคะ เป็นทั้งป่าชัด เป็นทั้งความกันดาร เป็นข้าศึก เราก็คิดแต่ว่าข้าศึกภายนอก ประเทศนั้นมีขีปนาวุธอย่างนั้นอย่างนี้ แท้ที่จริงแล้ว เพราะสัตว์ทั้งหลายนั้นมีมิจฉาทิฏฐินั้นเองนะคะ ไม่สามารถเข้าถึงสัมมาทิฏฐิได้ จึงมีความยึดมั่นด้วยความเป็นเรา เป็นของเรา เป็นอัตตาตัวตนของเรา เมื่อมีบุคคลอื่นเป็นอย่างไรล่ะคะ ก็ย่อมเห็นว่าดีบ้าง ไม่ดีบ้าง สิ่งทั้งหลายควรเป็นของเรา ของญาติเราเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมคะ นี้คือมิจฉาทิฏฐินั้นจึงเป็นเหตุแห่งการทำบาปกรรมนานาประการ เป็นที่มาของการไปสู่อบายทั้งหลายค่ะ มิจฉาทิฏฐินั้นมีวัตถุ10ประการใช่ไหมคะ ได้ยินกันบ่อยๆ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง มีความเห็นว่าทานที่บุคคลให้แล้วไม่มีผล 2. ความเห็นว่าการบูชาพระรัตนตรัยไม่มีผล 3. ความเห็นว่าการบูชาเทวดาไม่มีผล 4. ความเห็นว่าผลวิบากของกรรมดีและกรรมชั่วไม่มี 5. ความเห็นว่าโลกนี้ไม่มี 6. ความเห็นว่าโลกหน้าไม่มี 7. ความเห็นว่ามารดาไม่มี 8. ความเห็นว่าบิดาไม่มี 9. ความเห็นว่าสัตว์ที่จุติและเกิดไม่มี 10. ความเห็นว่าสมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้ยิ่งเห็นแจ้ง ประจักษ์ซึ่งโลกนี้และโลกหน้าด้วยตนเองแล้ว ประกาศให้ผู้อื่นรู้ได้ ไม่มีในโลก นี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมีวัตถุ10ก็เพราะมีความเห็นผิดจึงพลาดจากสวรรค์และมรรคผล บุคคลผู้มีความเห็นผิดย่อมมีความดำริผิดผู้มีความดำริผิดย่อมมีวาจาผิดผู้มีวาจาผิดย่อมมีการงานผิดผู้มีการงานผิดย่อมมีการเลี้ยงชีพผิดผู้มีการเลี้ยงชีพผิดย่อมมีความพยายามผิดผู้มีความพยายามผิดย่อมมีความระลึกผิดผู้มีความระลึกผิดย่อมมีความตั้งใจผิดผู้มีความตั้งใจผิดย่อมมีความรู้ผิดผู้มีความรู้ผิดย่อมมีความหลุดพ้นผิดเพราะอาศัยมิจฉตะอย่างนี้จึงมีการพลาดจากสวรรค์และมรรคผลจึงไม่มีการเข้าถึงทางที่ไปสู่สวรรค์และมรรคผลคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิ เรากล่าวว่าคติเป็นสองคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะเราก็คงไม่อยากไปอยู่ในที่เหล่านั้นใช่ไหมคะจึงต้องศึกษาพระสัทธรรมให้ตรงและเป็นไปตามพุทธประสงค์ ก็จบในเรื่องของพยัญชนะ5ประการอันเป็นเหตุที่ทำให้บุคคลเข้าถึงโสมนัสในโลภะมูลจิตซึ่งในข้อที่4คือพ้นจากความพินาศ5ประการดังที่กล่าวไปแล้วนั่นเองนะคะในข้อต่อมาคือเหตุให้เกิดอุเบกขาในโลภะมูลจิตซึ่งเวทนาในโลภะมูลจิตนั้นมีอยู่2ประการเท่านั้นนะคะคือโสมนัสและอุเบกขาค่ะ เหตุให้เกิดอุเบกขาข้อ1อุเบกขาปฏิสันธิกตามีปฏิสนธิจิตเป็นอุเบกขาจิตชาติวิบากนำมาสู่การเกิดในภพชาติต่างๆของเขาเหล่านั้นถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีมหาวิบากนะคะที่เป็นไปด้วยญาณสัมปยุตหรือญาณวิปยุตในอุเบกขานะคะคืออุเบกขาสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังหรือสสังขาริกังอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออุเบกขาสหคตังญาณวิปยุตตังอสังขาริกังสสังขาริกังค่ะ ซึ่งเป็นเหตุที่ประกอบด้วยปัญญาก็มีหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาก็มีแต่เวทนาเป็นอุเบกขาในจิตที่นำสู่การปฏิสนธิข้อ2คัมภีรปกติตามีความสุขุมคัมภีรภาพมีความลึกซึ้งเป็นปกติเราก็มาเปรียบเทียบนะคะในความเป็นบุคคลที่มีปกติไม่ลึกซึ้งดังตัวอย่างว่าความเป็นบุคคลผู้ไม่ค่อยมีวิจารณญาณในอารมณ์ทั้งหลายที่ได้ประสบพบเห็นก็เป็นเหตุให้เกิดโสมนัสได้เช่น ในเวลาที่เราเนี่ยได้รับอิทธารมณ์คือรูปสวยเสียงเพราะต่างๆเป็นต้น นี้เขาเรียกว่าอิทธารมณ์นะคะ ในทวารทั้งห้านั่นเอง เพราะความที่เล็งเห็นจับเอาเพียงอาการที่น่าปรารถนาเล็กๆน้อยๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มีในอารมณ์นั้นเท่านั้น ไม่มีการพิจารณาอาการให้ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น ซึ่งเมื่อไม่พิจารณาให้ลึกซึ้งก็ย่อมไม่พบเห็นอาการที่ไม่น่าปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่อาจมีอยู่ในอารมณ์เหล่านั้น หรือสีใดสีหนึ่งที่เราเห็นนั่นเอง หรือเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราได้ยินก็เช่นกันนะคะ ในทวารทั้งห้ารวมทั้งกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ย่อมจะมีแต่ความชื่นชมในอารมณ์นั้นอย่างเดียว เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าแม้ความเป็นบุคคลผู้มีปกติไม่ลึกซึ้งเป็นเหตุให้โสมนัสเวทนาเกิดขึ้นนะคะ แล้วในอุเบกขาล่ะ เมื่อได้อารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าต้องการ ก็มีอย่างปานกลาง คือพอประมาณเท่านั้น เช่นว่าไม่สวยมาก มีค่าน้อยหาได้ง่าย มีปรากฏทั่วไปดาษดื่น ไม่ใช่ของล้ำค่าหายาก เพราะฉะนั้นแม้ประสบพบเห็นแล้ว เกิดความพอใจก็โดยอาการที่เป็นกลางๆเท่านั้น และเมื่อยิ่งพิจารณาก็ยิ่งปรากฏชัดว่า มีเหตุตรงนั้นตรงนี้ระดับหนึ่ง ก็มีข้อที่ไม่น่ายินดีอยู่บ้าง จึงเป็นเรื่องที่ทำให้เวทนาเป็นไปในอุเบกขา เหตุแห่งการพิจารณาลงไปอารมณ์เหล่านั้นค่ะ ข้อ3 มัชฌัตตารมณะสมโยโค ได้ประสบกับอารมณ์ที่ปานกลาง ซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้ว ข้อ4 พยัสนะมุตติ ผลจากความพินาศ5ประการ ข้อ5 มูคธาตุกตา มีสันดานเป็นคนใบ้ คนใบ้คือคนที่พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ โลภะมูลจิตที่เป็นอุเบกขานั้นเนี่ย หมายถึงว่าเมื่อมีความต้องการเกิดขึ้นในอารมณ์ต่างๆ ก็จะไม่พูดออกมานะคะ รู้อยู่ในใจของตนเอง เหตุให้เกิดเวทนาในโลภะมูลจิต ซึ่งมีอยู่2ประการ คือโสมนัสกับอุเบกขานั้น ก็คงจบในระดับหนึ่งนะคะ ที่พอจะเข้าใจได้ ซึ่งโลภะมูลจิตนั้นไม่ใช่จิตที่เป็นกุศลนะคะ เป็นอกุศล ถึงแม้ว่าคัมภีรภาพหรือความลึกซึ้งในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงปัญญา แต่มีความคิดนึกตรึกตรองระดับหนึ่งในอารมณ์เหล่านั้น เมื่อพิจารณาแล้วไม่โสมนัสลักษณะการวางใจจึงเป็นอุเบกขาในโลภะมูลจิตนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นไปด้วยปัญญา เพราะเราต้องจำไว้เลยว่านี้กำลังพูดถึงอกุศล อกุศลนั้นจะไม่มีปัญญาประกอบ แม้เขามีความปรารถนานะคะ เขาก็คิดนึกไตร่ตรอง จึงไม่สามารถที่จะเห็นข้อที่ควรจะหัวเราะร่าเริงเบิกบาน ในอารมณ์เหล่านั้นจึงวางเฉย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่พิจารณาได้โดยง่าย แม้ตัวเราเองที่เกิดอาการอย่างนั้น หรือการที่เราพิจารณาบุคคลอื่น ฉะนั้นการน้อมจิตน้อมใจเพื่อศึกษาพระสัทธรรม เพื่อรู้ความจริงภายในตนนั้น จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ ลักษณะของโลภะก็คือความติดข้องพอใจ ยึดเหนี่ยวอยู่กับอารมณ์นั้นๆ และน้อมมาคิดบ่อยๆ ความปรารถนาความอยากได้ก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยเหตุแห่งอโยนิโสมนสิการ แล้วจะทำอย่างไรให้โยนิโสมนสิการเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็ต้องคบสัตบุรุษก็คือเข้าไปฟังพระสัทธรรมที่ถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอน และก็เป็นเหตุให้มีศรัทธา ศรัทธาที่เป็นไปในตถาคตโพธิศรัทธา เป็นไปในกรรมสกตาศรัทธาเหล่านี้เป็นต้น ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โยนิโสมนสิการเกิดขึ้น เป็นที่ตั้งของสติสัมปชัญญะค่ะ ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมเป็นปัจจัยแก่อินทริยสังวรให้บริบูรณ์ อินทริยสังวรที่บริบูรณ์ย่อมเป็นปัจจัยแก่สุจริตสาม สุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมเป็นปัจจัยแก่สติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ย่อมเป็นปัจจัยแก่โพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ย่อมเป็นปัจจัยแก่วิชชาและวิมุตติจากตัณหาสูตรอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตนะคะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ